สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่จะสอนการเข้าไปเช็คคุณภาพบัญชีเนาะว่า คือช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาก็คือว่าโดนจำกัดบัญชีจำกัดเพจจำกัด โฆษณาก็คือถูกทำโฆษณาไปแล้วถูกปฏิเสธกันนะคะทีนี้เราอยากจะเช็คว่าเฮ้ยคุณภาพบัญชีของเรามันเป็นยังไงบ้างบางคนอาจจะไม่เห็นนะคะไม่เห็นว่ามีการแจ้งเตือนหรือไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อจะต้องเข้าไปเช็คตรงไหนอะไรยังไงนะคะทีนี้เดี๋ยวแม่จะมาสอนนะคะจะจะมา แนะนำวิธีการเข้าเช็คนะคะก็ง่ายๆเลยเราไปที่หน้าตัวจัดการโฆษณาที่เรายิงโฆษณานั่นแหละแล้วก็คลิกไปตรงนี้นะคะขีดสามขีด พอขึ้นหน้านี้มองหาคำว่าคุณภาพบัญชีคลิกเข้าไปได้เลยลูก เขาก็จะนำพาเรามาที่หน้านี้นะคะเขาจะนำพาเรามาที่หน้านี้ อ่ะพอเรามาที่หน้านี้แล้วนะคะพอเรามาที่หน้านี้แล้วนะคะให้เราสังเกตฝั่งซ้ายมือเนาะคลิกไปที่แถวแรกปัญหาเกี่ยวกับบัญชี นะคะมันก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าตอนนี้เนี่ย ปัญหาล่าสุดที่เกี่ยวกับบัญชีเรามันมีอะไรบ้างนะคะอ่า เสร็จแล้วนะคะถ้าเราอยากจะรู้รายละเอียดอย่างของแม่เนี่ยเพจนี้เพจบนสุดนะคะเพจบนสุดยังไม่เคยอุทธรณ์ นะคะยังไม่เคยอุทธรณ์รอบสองแต่รอบแรกเคยโดนปิดไปแล้วนะคะแล้วก็อุทธรณ์ผ่านอันนี้เป็นการปิดรอบสองส่วนเพจนี้ที่ขึ้นว่าการตรวจสอบถูกปฏิเสธนี่คืออ่ะคลิกเข้าไปดู นะคะเขาจำกัดถาวรแล้วนะคะก็คือปิดแล้วนั่นแหละพูดง่ายๆคือปิดตายนะคือเพจนี้ปิดตายไปแล้วนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะก็คืออุทธรณ์ไม่ผ่านเนาะเรามาดูซิอ่ะเพจนี้ยังไม่ขึ้นว่าการตรวจสอบถูกปฏิเสธดูรายละเอียดคลิกเข้าไปค่ะ นะคะเขาก็จะพูดว่าเราอ่ะไม่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่เพจนี้เพราะอะไร นะคะปฏิบัติตามนโยบายไม่ปฏิบัติตามนโยบายต่างๆนานาบาบาก็ว่าไปนะคะเสร็จแล้วถ้าเราไม่ได้มีโทษหนักหนาสาหัสอะไรและเขายังให้โอกาสอยู่มันจะขึ้นแถบฝั่งขวามือว่าสามารถส่งคำขอให้ตรวจสอบตรงนี้ได้ นะคะตรงนี้ได้ให้เราคลิกส่งคำขอให้ตรวจสอบ แล้วก็เริ่มต้นยืนยันข้อมูล การยืนยันข้อมูลนะคะไม่ได้ยุ่งยากนะคะแค่อัปโหลดรูปภาพของเรานะคะรูปภาพคือรูปภาพอะไรคือเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนพาสปอร์ตใบขับขี่ถ้าใครเคยใช้ บัตรประชาชนของเราแล้วไม่ผ่านก็ลองเปลี่ยนเป็นใบขับขี่เปลี่ยนเป็นพาสปอร์ตดูก็ได้นะคะแล้วก็กดส่งแล้วก็ดำเนินการต่อไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็รอคำตัดสินของเขา นะคะรอคำตัดสินของเขาว่าเขาจะอนุมัติให้เราผ่านคำร้องขอหรือเปล่า ทีนี้ในระหว่างเพจถ้ายังไม่ได้รับการตรวจสอบว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้มีคำตัดสินยืนยันกลับมามันจะขึ้นว่ารอดำเนินการ แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันแก้ไขปัญหาแล้วอุทธรณ์ผ่านแล้วมันจะมาขึ้นตรงนี้ อย่างของแม่เนี่ยแก้ไขปัญหาไปแล้วสี่เมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนคือแม่อุทธรณ์ผ่านไปแล้ว นะคะมีรออยู่แค่สอง นะประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ไม่โดนปฏิเสธเลยตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นแดง มันก็จะไม่ขึ้นว่ามีปัญหาอะไรเลย นะคะอันนี้คือการเข้ามาเช็คในเบื้องต้นนะคะอ่ะต่อไปดู ภาพรวมสถานะบัญชีนะมันก็จะขึ้นมาใครมีบัญชีส่วนตัวใครมีบัญชีอ่าที่เป็นธุรกิจถ้ามีการถูกจำกัดนะคะถ้ามีการถูกจำกัดมันก็จะขึ้นตัวแดงๆแบบนี้ก็ให้เราเข้ากดเข้าไปแล้วก็ไปแก้ไขซะโดนจำกัดตรงไหนก็คลิกเข้าไปดูนะคะแล้วก็ไปแก้ไขซะ นะคะเนี่ยอย่างของแม่ก็โดนเหมือนกันนักเรียน โดนเยอะเหมือนกันนะคะโดนเยอะเหมือนกันนะก็อันไหนที่เขาคืนได้ก็คืนอันไหนที่คืนไม่ได้ก็สร้างใหม่นะคะประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากแต่ว่า เอ่อ ก็ต้องใช้ความพยายามกันนิดนึงเนาะในช่วงนี้ต้องใช้ความพยายามกันนิดนึงแต่ว่าแม่ก็จะบอกว่าปัญหาที่ทุกคนเจอแม่ก็เจอนั่นแหละนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วก็มันก็จะผ่านไปได้มันก็จะผ่านไปได้มันเป็นการคัดกรองค่ะคัดกรองให้ให้เหลือแต่